มื้อนี้เฮ็ดวิดีโอเงียบเด้อค่ะ อย่าว่าเด้อ <laughs> สิมายามหลี่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ เบิดสู่ผู้สู่คน พ่อแม่พี่น้อง สิไปยามหลี่เนาะค่ะ มื้อนี้ พอดีมาเจอลูกหลาน เดี๋ยวสิทักทายเพิ่นจักหน่อยค่ะ อ้าว มาเจอลูกๆ หลานๆ ทำอะไรกัน โอ้ อยากได้เหมือนกัน ผักบุ้งปลอดสาร โอ้ นุ่นถั่วล่ะคะ ออกฝักหรือยัง อ๋อ มีแตงด้วย พอล่าดีกว่า <laughs> มีป่นอยู่บ่น่ะ เก็บผักบุ้งน่ะ กินกับส้มตำ เดี๋ยวไปยามหลี่ก่อน ป๊าด ป๊าด น้ำคันแท้เขาบ่ขาดบ่น้อนี่
ยอดงามๆ ค่ะ
ป๊าดละ น้ำมาแห้งแท้ ป๊าด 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 ฝนยังกระดอเมื่อคืนตกเบิดคืนนะพี่น้องเอ้ย ตกยังคือโพดแท้ยังว่า แฮงย่านคันแท้ขาดอยู่ เดี๋ยวข้อยไปเบิ่งหลี่กันเด้อ ข้อยจั่งสิมาเก็บผักนำเจ้า
โอเค
จ้า โอ้ พืชผักสวนครัวปลอดสารนะคะ <laughs> ไปเบิ่งหลี่ก่อน เพื่อได้ปลาซิวจักถ้วยมาอู ข้าวก็งามนะคะ งามแต๊ๆ ตรงที่ไม่งามก็อยู่ทางนู้น ไม่ได้ถ่าย ถ่ายแต่ที่งามๆ นะคะ ข้าวงามนะคะปีนี้ ข้าวนาหวานนะคะเนี่ย น่าจะสู้นาดำได้นะเนี่ย โอ้โห ดูสิ ฝนตกดูสิ เมื่อวานเราดูท่อ ยังเห็นท่อ มาเช้าเนี่ย ท่อไม่เห็นท่อเลยค่ะ น้ำสูงมากเลย ไหลไม่ทันเลยค่ะเนี่ย ดูสิ โอ้โห ตาย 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 น้ำมหาศาลเลย เพราะว่ามันตกทั้งคืนเลย โอ้โห พายุเข้านะคะ ไปยามหลี่กันเนาะ ดูซิว่าจะได้ปลาเท่าไหร่ พาเพื่อนๆ ไปยามหลี่ อุ้ย คุณนะคะ เดินไปค่ะ มาดูกัน ได้ปลาหรือเปล่า โอ้โห ได้ปลาเยอะเลย ปลาเยอะเลยค่ะ โอ้ย โอ้ ได้ปลาเยอะเลย ปลาเยอะเลย เห็นไหมคะ เพื่อนๆ เห็นไหม เดี๋ยวดูกล้องนี้เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย แม่รักไล่ปลาลงมา ไม่มีใครจับกล้องให้เนาะ ตอนนี้ตั้งกล้องไว้ในน้ำ ปลาก็ลงเรื่อยๆ ค่ะ อยู่เทิงๆ ค่ะ อยู่เทิงๆ ก็ยังมีอยู่ค่ะ นี่ค่ะ พี่ๆ เย็นจะเอาปลาของแม่รัก แม่รักก็มาผูกตัวนี้ไว้เนาะค่ะ เฮาก็สิเทใส่ถังนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แม่รักผูกไว้เนาะค่ะ ปลาหลายอยู่ มาเบิ่งเนาะค่ะ มาเบิ่งกันว่าสิได้ปลาหลายปานใด ผูกไว้สองชั้นแล้วนะ อันนี้ก็ผูก ผูกใส่กระปุกไว้ อย่ามีงูนะพี่น้องเด้อ ข้อยย้านงู เจองูก็แล่นโลดเด้ มาเบิ่งนำกันเด้อค่ะ สิเทให้เบิ่งเด้อค่ะ โอ้ย อย่ามีงูเด้อพี่น้อง สาธุ อย่า อย่า เทใส่นี่เนาะค่ะ เทใส่ถังเลย โอ้ ได้หลายค่ะ ได้หลาย หลาย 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 โอ้ย พี่น้อง หลายเยอะเลย เทไปเลย ได้หลายค่ะ ได้หลายอยู่ ได้หลายอยู่ ดูค่ะ มาดูกัน โอ้ ได้ปลาหลายด้วยค่ะ อุ้ย ตกแล้ว ไปดูด้วยกัน โอ้ โอ้ เซ เซ นี่ค่ะ อุ้ย มันบ่แจ้งปานใดเนาะ ได้หลายเด้อค่ะ พุ้นน่ะ มีทั้งปลาซิว ลูกปลาช่อนเนาะค่ะ โอ้ย ได้หลายเติบอยู่เด้อค่ะ นะคะ ได้หลายอยู่ โอ้ย พามาเบิ่งยามหลี่เนาะค่ะเนาะ หมานอยู่ หมานอยู่ เอาเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิมัดหลี่หม่องเฮาเอาปลาเนี่ยค่ะ หม่องเฮาเทออก จักหน่อยก็สิมายามอีกค่ะ ถือว่าปลาลงหลายขนาด ฝนก็แฮงแฮง เมื่อคืนตกเบิดคืนค่ะ น่ะ พายุเข้าจ้า เอาจบตัวนี้เนาะค่ะ ยามหลี่ให้เบิ่งแล้ว โอ้ย ทั้งฝนทั้งลมเนาะค่ะ เอาเท่านี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ มายามหลี่นำกัน